สรุปข่าวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามในยูเครน ซึ่งเข้าสู่วันที่ 14 แล้วนะครับ 2 สัปดาห์เต็มๆแล้ว สถานการณ์ล่าสุดที่ผมชอบพูดว่าสถานการณ์ตามหน้าไพ่เลยครับ ตอนนี้ก็อาจจะบอกได้ว่ามีทั้งข่าวดี มีทั้งข่าวร้าย มีทั้งข่าวที่ต้องน่าจับตา แล้วก็มีทั้งข่าวที่สะเทือนใจนะครับ บางข่าวเนี่ยบางเหตุการณ์บางประเด็นเราพูดคุยกับอาจารย์สมชายไปแล้ว แต่ว่าอยากจะมาเน้นย้ำอีกครั้ง แล้วก็คลี่ให้เห็นรายละเอียดนะครับว่าเรื่องนี้ประเด็นนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่บอกว่ามีทั้งข่าวดีข่าวร้าย ข่าวที่ต้องจับตา แล้วก็ข่าวที่น่าสะเทือนใจเนี่ยผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ข่าวร้ายก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวร้ายเนี่ยก็อย่างเช่นว่าในวันนี้วันที่ 14 แล้วก็ยังมีรายงานเหตุโจมตีเกิดขึ้นในยูเครนต่อเนื่องนะครับไม่เว้นอย่าง เช่นในกรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครนก็ยังมีรายงานสัญญาณเตือนการโจมตีทางอากาศ แล้วก็มีรายงานเหตุคล้ายระเบิดเกิดขึ้นล่าสุดด้วยนะครับ ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขยูเครนก็ออกมาอ้างว่าการโจมตีของรัสเซียดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่สถานที่ต้องห้ามอย่างโรงพยาบาลด้วย นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าใครฟังอาจารย์สมชายตอนต้นรายการเนี่ยอาจารย์สมชายก็บอกส่วนหนึ่งว่า สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้รัสเซียเดินหน้าเข้มแข็งมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องมีการเล่นงานในระดับที่หนักขึ้น และนั่นก็อาจจะหมายถึงการเล่นงานไปยังพลเรือน เพื่อทำให้เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าที่จะขึ้นมาต่อต้านกับรัสเซีย โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางการยูเครนนะครับ อ้างว่ามีโรงพยาบาล 51 แห่งถูกโจมตี กำแพงถล่มกระจกแตก อุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหาย แต่ว่าโรงพยาบาลเหล่านี้ก็ยังไม่ปิดให้บริการนะครับ บรรดาบุคลากรทางการแพทย์ยังเดินหน้าทำงาน เพื่อรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันข่าวร้ายอีกเรื่องเป็นเรื่องของผู้อพยพจากสงครามยูเครนตอนนี้ทะลุ 2 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าให้เทียบกับประชากรในยูเครนประมาณ 45 ล้านคนเนี่ย ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีประชากรยูเครนประมาณราว 5% ของทั้งประเทศที่ต้องทิ้งบ้านเรือนแล้วก็ประเทศของตัวเอง ไปยังประเทศอื่นเพื่อหนีภัยสงคราม ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นนะครับ ในจำนวนผู้ลี้ภัยผู้อพยพ 2 ล้านคนเนี่ยเป็นเด็กมากถึง 800,000 คนเลยครับ โดยตัวเลขผู้ลี้ภัย 2 ล้านคนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่ 2 สัปดาห์นะครับ นี่ก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่าสงครามในยูเครนกำลังจะเป็นวิกฤตผู้อพยพที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกในรอบเกือบ 100 ปี นับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ว่าได้ แต่อย่างที่บอกครับว่าในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดี ข่าวที่เราพอจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่าสงครามจะยุติลงเร็วๆนี้ เช่นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแผนการอพยพที่รัสเซียกับยูเครนเจรจากันไว้ก็มีการประกาศแล้วนะครับว่าการอพยพครั้งแรกประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าล่าสุดอย่างที่เรายกเป็นประเด็นคุยกับอาจารย์สมชายเมื่อช่วงต้นรายการนะครับ ก็คือมีการประกาศออกมาว่านายเซอร์กีลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกับนายดิมิโทรคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็จะมีการเจรจากันครับ โดยข่าวนี้เปิดเผยโดยสื่อของทางการรัสเซีย อ้างโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย รายละเอียดเนี่ยมีการระบุเลยนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนและก็รัสเซียจะพบกันที่ตุรกี โดยมีรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีเป็นตัวกลางนะครับ โดยคาดว่าจะมีการพบกันในวันที่ 10 มีนาคม ส่วนวันที่ 11 มีนาคมจะมีการหารือทางการทูตต่อเนื่องกันอีก 1 วัน นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีที่เป็นความคืบหน้าการเจรจาที่ต้องจับตาอย่างมากนะครับ เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของคู่ขัดแย้งทั้งสองชาติจะมาคุยกันนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ขณะที่ระหว่างสงครามยูเครนก็มีการเจรจากันไม่ต่ำกว่า 3 รอบแล้ว แต่ไม่มีผลคืบหน้าเท่าที่ควร ถ้าเราย้อนกลับไปที่เราพูดคุยแล้วก็สอบถามอาจารย์สมชายนะครับว่าการเจรจาระดับรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากรัสเซียบุกยูเครนเนี่ย อาจารย์สมชายมองว่าจะได้ผลหรือเปล่า อาจารย์สมชายบอกว่า ดูแล้วก็คงจะไม่ได้ผลอะไรมากในประเด็นหลักนะครับ แต่ว่าประเด็นรองๆ เช่นเรื่องของการอพยพประเด็นด้านมนุษยธรรมเนี่ยก็อาจจะมีการเจรจาเกิดขึ้น แต่ว่าประเด็นหลักที่หลายคนตั้งเป้าเป็นความหวังไว้ก็คือเรื่องของการยุติสงครามนั้น มันก็ยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ อาจารย์สมชายได้มองไปถึงว่าการเป็นตัวกลางของตุรกีนะครับว่าตุรกีจะเป็นบทบาทตัวกลางสะพานเชื่อมในการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้มากน้อยแค่ไหน แน่นอนนะครับว่าตุรกีอาจารย์สมชายมองว่าในมุมหนึ่งก็เป็นนาโต้ที่ด่านาโต้ แล้วก็ใช้อาวุธของรัสเซีย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ เล่นงานรัสเซียผ่านการส่งอาวุธของตุรกีของตัวเองเนี่ยไปช่วยยูเครน เพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพนี้ ก็อาจจะมองว่าเป็นกลางก็ได้ เพราะเล่นทั้งสองฝ่าย อาจารย์สมชายมองแบบนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นตุรกีเนี่ยจะมีน้ำหนักพอหรือไม่ อาจารย์สมชายยกขึ้นมาว่า ถ้ามองตุรกีเป็นตัวกลางในการเจรจาเนี่ยไปมองประเทศอย่างจีน ซึ่งน่าจะมีแต้มต่อในการเป็นตัวกลางในการเจรจามากกว่าหรือเปล่า ผมได้ถามอาจารย์สมชายต่อไปนะครับว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเราก็เห็นตุรกีบ้างละเราเห็นอิสราเอลผู้นำเบนเนตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยเดินทางไปคุยกับหลายฝ่ายมากเลย อาจารย์มองภาพของตัวกลางอย่างตุรกีอิสราเอลโดยเฉพาะอิสราเอลว่าอย่างไง อาจารย์สมชายให้ภาพแบบนี้นะครับว่า อาจารย์สมชายอยากให้เราไปดูว่าหลังการเจรจาพูดคุยกับชาติต่างๆ ไปเจอปูตินมาแล้วเนี่ยผู้นำแต่ละชาติมีท่าทีอย่างไรคำตอบก็คือทุกคนส่ายหน้าครับ ดูเหมือนว่าจะยังเป็นตัวกลางในการเจรจาลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการเจรจาที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจารย์สมชายมองว่าสุดท้ายมันก็ต้องเป็นโจทย์ที่ว่า ใคร จะให้ว่าประธานาธิบดีปูติน จะชนะได้อย่างไร คำตอบสุดท้ายก็คือประธานาธิบดีปูตินจะไปบอกชาวบ้านชาวรัสเซียในประเทศของตัวเอง ได้ยังไงว่าตัวเองชนะในสงครามนี้แล้วซึ่งก็ยังเป็นโจทย์ยากอยู่ดีนะครับสมมุติถ้ายกเงื่อนไขออกมา 3-4 ข้อที่รัสเซียให้ไว้กับยูเครนบอกว่าคุณต้องทำตามเงื่อนไขนี้แล้วเราจะยุติสงครามกันก็อย่างเช่นยูเครนต้องเป็นกลาง ไม่เข้าร่วมนาโต้พูดง่ายๆนะครับ ยูเครนนั้นต้องรับรองดอนบาส ให้เป็นรัฐอิสระตามที่รัสเซียเคยรับรองไปแล้วยูเครนต้องรับรองไครเมียให้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ถ้าตามเงื่อนไขข้อเรียกร้องตอนนี้ผู้นำยูเครนไม่เอาด้วยครับ แล้วก็ย้อนกลับไปที่คำถามนะครับ ในเมื่อผู้นำยูเครนไม่เอาด้วยกับข้อเรียกร้องนี้ประธานาธิบดีปูตินจะไปบอกชาวรัสเซียได้ยังไงว่าเขาชนะสงครามในครั้งนี้แล้ว เพราะเงื่อนไขเป้าหมายเนี่ยไม่บรรลุผลสักข้อเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้อาจารย์สมชายมองว่าก็ต้องจับตาดูต่อไปว่าสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องจับตาท่าทีของยูเครนด้วยว่าตกลงแล้วผู้นำยูเครนคนนี้นะครับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ย จะ เลือกแนวทางไหนเพื่อยุติสงครามซึ่งแน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้เลย ยิ่งต่อสู้ยิ่งยืดเยื้อเนี่ยในมุมหนึ่งรัสเซียก็อาจจะเผชิญปัญหาความเสียหายทางเศรษฐกิจความเสียหายกำลังพลแต่ยูเครนเนี่ยเป็นประเทศหลักที่จะเสียหายหนัก ประธานาธิบดียูเครนสุดท้ายที่สุดจะตัดสินใจอย่างไร จะยอมให้ยูเครนเป็นประเทศที่เป็นกลางไม่เข้าร่วมกับนาโต้หรือไม่ แต่ถ้ายอมแบบนั้นประธานาธิบดียูเครนก็ต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้นะครับว่าแล้วที่ผ่านมา14วันเนี่ย สู้ไปเพื่ออะไร มีความเสียหายเกิดขึ้นอะไร แล้วทำไมสุดท้ายต้องมายอมแบบนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้าจากการต่อสู้เนี่ย จะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไง นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมๆที่ทำให้เห็นภาพว่าการเจรจาแม้ว่าจะเป็นการเจรจาระดับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียยูเครนที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แต่ผลการเจรจาหลักๆเป้าหมายการเจรจาก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องจับตาในการเจรจาที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเรื่องที่ต้องจับตาเป็นอันดับต่อมาก็คือท่าทีของชาติตะวันตกเองครับโดยเฉพาะการพยายามทำตามการร้องขอของรัฐบาลสหรัฐ ที่ขอเลยว่ายุโรปเนี่ยช่วยคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียได้ไหม ซึ่งถือได้ว่าถ้าคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียเนี่ยก็จะถือเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจสำคัญของรัสเซียเลยนะครับ สหรัฐและอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการประกาศห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียยกระดับการกดดันประธานาธิบดีปูตินให้ยุติการทำสงครามกับยูเครนไปแล้วด้วย โดยผู้นำสหรัฐโจไบเดนบอกแบบนี้เลยนะครับว่าสหรัฐจะพุ่งเป้าไปที่เส้นเลือดหลักทางเศรษฐกิจของรัสเซียด้วยการสั่งห้ามการนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติและพลังงานรัสเซียทั้งหมดเพื่อไม่เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการทำสงครามของประธานาธิบดีปูติน ผู้นำสหรัฐบอกว่านั่นหมายความว่าน้ำมันของรัสเซียจะไม่เป็นที่ยอมรับในท่าเรือของสหรัฐอีกต่อไป และชาวอเมริกันก็จะได้จัดการกับเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังอีกชิ้นของประธานาธิบดีปูติน ทีนี้ไปคลี่ดูรายละเอียดนะครับจากข้อมูลจากผู้ผลิตเชื้อเพลิงและปิโตรเคมีอเมริกันหรือ AFPM พบนะครับว่าสหรัฐมีการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเฉลี่ย 209,000 บาร์เรล หรือคิดประมาณ 3% ของการนำเข้าน้ำมันดิบของทางประเทศ ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลขที่ยังไม่เยอะนะครับ 3% เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวเลขของยุโรปเนี่ยนำเข้าน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติสัดส่วนประมาณ 30-40% หมายความว่าน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในยุโรปเนี่ยมาจากรัสเซีย 1 ใน 3 ทีเดียว นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมสหรัฐถึงสามารถคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียได้ง่ายเพราะว่า มีการพึ่งพิงแค่ประมาณ 3% เท่านั้นเมื่อเทียบกับสหภาพยุโรปที่พึ่งพิงน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียประมาณ 30-40% 10 เท่าตัวเลย โดยในตอนนี้สหรัฐถึงขั้นยอมไปคุยกับเวเนซุเอลา อิหร่าน แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเลยนะครับเพื่อหาแหล่งพลังงานเข้ามาทดแทนส่วนที่หายไปจากการคว่ำบาตรของรัสเซีย อีกชาติที่ออกมาจากสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าก็ดำเนินรอยตามรัฐบาลสหรัฐอย่างใกล้ชิดก็คือสหราชอาณาจักรครับนายบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศเลยนะครับว่าอังกฤษจะยกเลิกการนำเข้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันของรัสเซียภายในสิ้นปี 2565 เพื่อร่วมมือกับประเทศในการตอบโต้ที่รัสเซียรุกรานยูเครน นายกรัฐมนตรีอังกฤษบอกว่าอีกแรงสะเทือนที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจในระบอบการปกครองของปูตินหลังจากที่พวกเขาเข้ารุกรานยูเครนอย่างผิดกฎหมายนั่นก็คืออังกฤษจะย้ายออกจากการพึ่งพาน้ำมันรัสเซียตลอดปีนี้เพิ่มเติมจากมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่รุนแรงของเรา อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ให้คำมั่นนะครับว่ากำหนดกลยุทธ์การจัดหาพลังงานใหม่ในขณะที่รัฐบาลอังกฤษจะต้องเตรียมการรับมือกับราคาน้ำมันและค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้น ขณะที่ EU ที่บอกไปนะครับว่าต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย 40% แล้วก็พึ่งพาน้ำมันจากรัสเซีย 30% ของการบริโภคในภูมิภาคเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแผนที่จะพึ่งพาลดการพึ่งพาพลังงานเชื้อเพลิงจากรัสเซีย ภายในปี 2573 ครับย้ำนะครับแผนของ EU ลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียภายในปี 2573 ครับปีนี้ในปี 2565 นะครับหมายความว่าแผนของ EU เนี่ยดูจะเป็นแผนระยะยาวอีก 8 ปีข้างหน้าเลย โดยคณะกรรมาธิการยุโรปซึ่งเป็นองค์กรฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปบอกเลยนะครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นเป็นการตอกย้ำความจำเป็นเร่งด่วนในการเปลี่ยนแปลงพลังงานสะอาดของเรา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมา อย่างที่ผมย้ำไปนะครับว่า EU แม้จะย้ำว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญว่าต้องยิ่งเปลี่ยนแปลงแหล่งพลังงานไม่ให้พึ่งพารัสเซียแล้ว แต่ว่าแผนของ EU เนี่ยก็ยัง 8 ปี คำถามที่ตามมาก็คือ ระหว่างนี้ระยะสั้นเนี่ยถ้าต้องการจะกดดันเศรษฐกิจของรัสเซีย ต้องการที่จะตัดเส้นเลือดใหญ่ตามคำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดน ด้วยการไม่รับพลังงานจากรัสเซียเนี่ย ยุโรป EU หรือสหรัฐจะเดินเกมในการคว่ำบาตรเพิ่มเติมอย่างไร ในเมื่อยุโรปยังไม่ยอม ตัดขาดพลังงานจากรัสเซียขนาดนั้นนะครับ นี่คือหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตา ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามากก็คือท่าทีของสหรัฐอย่างที่เราคุยกับอาจารย์สมชายนะครับว่าก่อนหน้านี้สหรัฐเนี่ยได้เคยร้องขอให้โปแลนด์ส่งเครื่องบินรบที่อยู่ในฝูงบินของกองทัพโปแลนด์เนี่ยไปช่วยยูเครนต้านรัสเซีย แล้วสหรัฐก็ให้สัญญาว่าถ้าโปแลนด์ส่งเครื่องบินรบของคุณไปช่วยยูเครนนะฉันเนี่ยสหรัฐเนี่ยพร้อมที่จะให้เครื่องบินรบของสหรัฐเป็นการตอบแทน แต่ว่าผลปรากฏออกมานะครับว่าโปแลนด์ตัดสินใจไม่ทำตามคำขอนั้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโปแลนด์นั้นก็กลัวว่าถ้าหากทำตามที่สหรัฐร้องขอก็คือส่งเครื่องบินรบของโปแลนด์ ไปให้ยูเครนช่วยรบเนี่ย อาจจะเป็นการประกาศสงครามกับรัสเซียหรือไม่ โปแลนด์บอกว่าฉันไม่เอาด้วยอ่ะถ้าเป็นแบบนี้พร้อมที่จะเสนอข้อเสนอใหม่ขึ้นมาบอกว่า แต่ว่าฉันก็พร้อมช่วยนะ ช่วยด้วยการส่งเครื่องบินรบของฉันไปจอดที่ฐานทัพสหรัฐที่เยอรมนี แล้วสหรัฐจะทำอะไรกับเครื่องบินรบนั้นก็เชิญ เข้าใจไหมครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าโปแลนด์ไม่ยอมที่จะส่งเครื่องบินรบด้วยตัวเอง ไม่ยอมที่จะเป็นหน้าเสือที่จะต้องถูกรับว่าโปแลนด์คุณประกาศสงครามกับรัสเซียใช่ไหม แต่แก้เกมด้วยการที่บอกว่างั้นฉันส่งเครื่องบินรบไปให้อเมริกาแล้วกัน ส่วนอเมริกาจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ นั่นหมายความว่าถ้าอเมริกาส่งเครื่องบินเหล่านั้น ไปให้ยูเครน อเมริกาก็จะเป็นหน้าเสือแทนโปแลนด์ในการประกาศเป็นคู่สงครามกับรัสเซียนะครับ ก็เป็น ท่าทีที่พยายามแก้เกี้ยวเหมือนกัน ประเด็นนี้ผมก็พูดคุยกับอาจารย์สมชายเมื่อต้นรายการนะครับ อาจารย์สมชายบอกว่าแม้ท่าทีของสหรัฐกับท่าทีของโปแลนด์ในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยตรงกัน เพราะว่าโปแลนด์ก็ไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องของสหรัฐ สหรัฐเนี่ยพอโปแลนด์เสนอแบบนี้สหรัฐก็บอกฉันก็ไม่เอาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องจับตากันต่อไปครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสหรัฐกับโปแลนด์ก็อาจจะมีทางออกอะไรบางอย่าง ที่จะส่งยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะเครื่องบินรบเหล่านี้นะครับไปให้ยูเครน ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ มีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้ รองประธานาธิบดีสหรัฐกัมลาแฮร์ริสจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กับโปแลนด์ คำตอบอาจจะอยู่ในวันนั้นก็ได้ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ครับเราจะ มีการพูดถึงอย่างมากเลยในโลกออนไลน์ถึงสุนทรพจน์ที่ประธานาธิบดียูเครนพูดไว้กับ รัฐสภาของอังกฤษ หลายคนบอกว่านี่เป็นสุนทรพจน์ที่ผู้นำยูเครนเขียนไว้อย่างดีมากแล้วก็ในเรื่องของภาษาในเรื่องของข้อความเนี่ยหลายคนไปถอดรหัสมาปรากฏว่าข้อความที่ผู้นำยูเครนใช้เรียกร้องกับอังกฤษแล้วก็ประชาคมโลก ในการขอความช่วยเหลือทางการทหารให้กับยูเครนในการต้านรัสเซียนะครับ ก็เป็นคำพูดที่ผู้นำคนสำคัญของโลกเนี่ยเคยใช้มาก่อนผู้นำยูเครนก็ยกคำพูดเหล่านั้นมาใช้เช่นการใช้คำพูดของวินสตันเชอร์ชิลใช้คำพูดของเชคสเปียร์ น่าสนใจมากเลยนะครับว่าผู้นำยูเครนนั้นพยายามใช้วาทกรรมทางภาษาในการโน้มน้าวชาติตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษซึ่งเป็นเป้าหมายในการพูดโดยตรงในครั้งนั้นนะครับ ที่จะต้องให้ความช่วยเหลือกับยูเครนให้ได้ แต่ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ วาทกรรมทางภาษาหรือแม้แต่สงครามข่าวสารในรูปแบบที่ยูเครนถนัดการใช้สงครามข่าวสารในรูปแบบโซเชียลมีเดียจะสามารถโน้มน้าวใจชาติตะวันตก สหรัฐอเมริกา อังกฤษชาติใน EU หรือแม้กระทั่ง NATO ให้ส่งความช่วยเหลือทางการทหารให้กับยูเครนได้มากกว่านี้หรือไม่ กุญแจสำคัญอยู่ที่เรื่องนี้เลยครับ ยูเครนจะสามารถโน้มน้าวใจให้มีกำลังทหารหรือยุทโธปกรณ์มากกว่าแค่ที่ส่งมาให้ตอนนี้หรือเปล่า เพราะต้องยอมรับนะครับว่าการค้ำยันรัสเซียเป็นเวลา2สัปดาห์เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายคาดไม่ถึง รัสเซียเนี่ยคาดว่า2วันก็คงจะยึดยูเครนได้แต่นี่2สัปดาห์แล้ว หรือแม้แต่หลายชาติก็คงคาดไม่ถึงครับว่ากองทัพยูเครนซึ่งประกอบไปด้วยทั้งทหารประกอบไปด้วยทั้งชาวบ้าน จะสามารถค้ำยันรัสเซียมาได้ถึง2สัปดาห์แล้ว การอยู่ได้มา2สัปดาห์ถือได้ว่ามีศักยภาพมากนะครับหลายคนพูดตรงกันแล้วว่ากองทัพยูเครนแล้วก็ประชาชนยูเครนมีศักยภาพมาก แต่คำถามก็คือหลังจากนี้ ความอ่อนล้าที่เกิดจากการต่อสู้ตลอดทั้ง2สัปดาห์ที่ผ่านมา ยุทโธปกรณ์ที่ร่อยหรอลงไป หรือแม้กระทั่งอาหารและก็น้ำดื่ม ที่2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อยๆร่อยหรอลงไปและถ้าการต่อสู้มันยืดเยื้อเนี่ย ปัจจัยหลักอย่างเช่นอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็อาจจะยิ่งร่อยหรอลงไปอีก ยูเครนจะสู้ยังไงต่อในเกมนี้นะครับ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องหนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายกการชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิสข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศบันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee